ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพระฤหัส ตรงกับวันที่สามสิบเดือนมกราคม ซึ่งตรงกับขึ้นสองค่ำเดือนสามปีมะเสง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงรายวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เราก็จะได้โชคได้ลาภที่ดีในวันนั้นแต่ ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันนั้นเราจะออกจากเคหสถานเราก็จะไม่มีโชคไม่มีลาภเพราะว่าเราออกไปในยามที่เรียกว่าไม่ดี เพราะฉะนั้นในแต่ละวันนั้นเราก็ต้องมาดูตรวจดูกันก่อนว่า จะออกไปในเวลาไหนควรจะทำอะไรก่อนในแต่ละวันนั้นถึงจะมีโชคมีลาภตามตำราของโบราณได้บ่งบอกเอาไว้ว่าในแต่ละวันนั้น สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ท่านล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภในวันนี้ สำหรับยามที่ดีท่าน จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็ ในช่วงของหกโมงเช้า ไปจนถึงแปดนาฬิกาหรือว่าแปดโมงเช้าอันนี้จะมีโชคมีลาภแต่หากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสำหรับเลขที่เป็นมงคล ในวันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นั้นก็คือเลขสามกับเลขหก จะเป็นเลขที่เป็นมงคลนำโชคนำลาภมาให้กับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานหนักงานเบางานเล็กงานใหญ่ให้ท่านได้ทำ แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็ท่านระวังไว้ด้วยในวันนี้การทำงานอาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าเจ้านายคอยมาตรวจดูหรือว่ามาคอยสังเกตการแต่ท่านก็ทำได้ดีวันนี้ถือว่าโชคดีในเรื่องของการงานแต่ต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดี ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆแต่ในช่วงของตอนบ่ายๆตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ดีเขาก็เอาอกเอาใจดีพูดจาดีปรึกษาหารือได้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในช่วงของวันนี้นั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่มีอำนาจมีโชคมีลาภอีกต่างหากในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่บริสุทธิ์ทำให้ตัวท่านนั้นมีเสน่ห์ จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเลิกผานาที เลิกยามที่ดีก็ในช่วงของสามโมงเช้าเป็นต้นไปให้ท่านลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ เลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ก็เลขเจ็ดกับเลขห้า จะเป็นเลขที่ ให้มงคลกับตัวท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไร ให้ท่านรีบลงทุนได้เลยท่านจะมีกำไรกำไรและจะมีความสำเร็จอย่างสูง ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีการจับจับจ่ายใช้สอยมากอยู่พอดู แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้ว ในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนแต่ท่านมีรายจ่ายมากในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าเราเพิ่งเจอเจอหรือว่าเพิ่งคบกันในท่านระวังไว้อาจจะไปเจอคนที่มีคู่ มีคู่อยู่แล้วหรือว่ามีเจ้าของ ให้ท่านตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะคบกันหรือว่าตัดสินใจอะไรลงไป ในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้น มีโชคมีลาภในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในวันนี้ก็ในช่วงของ สิบนาฬิกาไปถึง สิบสามนาฬิกา จะมีโชคมีลาภและเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ก็ควรจะมีเลขสี่กับเลขแปด จะเป็นเลขที่นำโชคนำลาภมาให้ตัวท่าน ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานทำงานอะไรวันนี้ท่านต้องระวังเขาไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวม หรือว่าทำทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหลายคนให้ท่านระวังความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน และงานก็จะมีการชิงดีชิงเด่นให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการงานวันนี้ การเงินก็จะดีจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเหมือนกับว่าเป็นเงินหมุนเวียน ท่านจะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายอีกเช่นเดียวกัน คนรักคนใคร่ระวังวันนี้อาจจะบ่นจู้จี้หงุดหงิด พูดนิดพูดหน่อยก็มีอารมณ์เรียกว่าทำให้ตัวเรานั้นต้องหงุดหงิดตามไปด้วยเพราะฉะนั้นในท่านใจเย็นๆไว้ ในเรื่องของคนรักคนใกล้ในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภและถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่าน ออกไปในยามที่ดีนั่นก็คือ ยามที่เป็นสิริมงคลในช่วงของตอนบ่ายๆตั้งแต่บ่ายโมงไปถึง สิบห้านาฬิกาอันนี้ถือว่า ดวงของท่านจะดี จะมีการเสี่ยงโชคได้ เลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้คือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดจะเป็นเลขที่ให้โชคให้ลาภกับตัวท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในด้านของการค้าขาย ถ้าว่าท่านจะค้าขายขายอะไรก็แล้วแต่ท่านจะร่ำรวย จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุน มีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ให้ท่าน ได้ วันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆ ถ้าหากว่าท่านค้าขายก็ยิ่งมีเงินหมุนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้จะเจ้าแง่แสนงอนหงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยก็เอาแต่ใจตัวเองเราต้องใจเย็นๆไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่มีเอกลักษณ์และมีโชคมีลาภในวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ประจำวันนี้เลิกผานาทีเลิกที่ดีเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั่นก็ในช่วงของ สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ก็คือเลขห้ากับเลขเก้า สองเลขนี้จะทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านต้องระวังถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องเอ่อหรือที่สูงสูงให้ท่านระวังอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงินการทองบางครั้งบางคราววันนี้จะมีคนมาหลอกลวงพูดจาดีจะทำให้เรานั้นหลงกลได้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องการเงินการทอง ในเรื่องคนรักคนใกล้วันนี้ก็ดีเอาอกเอาใจดีปรึกษาหารือได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน นั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันในท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่ดีสีที่มีโชคมีลาภนั่นก็คือ สีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้เลิกผานาทีเลิกที่ดีเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ก็ในช่วงของตอนหกโมงเช้า ไปถึงแปด นาฬิกา นั่นนี้ถือว่าโชคดีจะมีโชคมีลาภเลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขหนึ่งกับเลขสอง สองเลขนี้จะทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภและมีวาสนาที่ดี ในเรื่องของการเงินการงาน การงานก็รู้สึกว่าวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมาก ให้ท่านรีบลงทุนได้เลย ท่านจะลงทุนในด้านของการค้าขายหรือจะทำเกษตรกรก็แล้วแต่ท่านจะมีโชคมีลาภ การเงินการทองก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ท่านจะมีรายรับและก็จะได้จับเงินหมื่นเงินแสน คนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าดีไม่จู้จี้ไม่หงุดหงิด พูดจาก็ดีให้กำลังใจเราในเรื่องของการงานนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ก็คือในช่วงของ แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาในวันนี้ เลขที่เป็นมงคลเลขที่ดี นั่นก็คือเลขห้ากับเลขสี่ในวันนี้ในเรื่องของการทำงาน การทำงานวันนี้ก็ถือว่าดีท่านทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จแต่ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย งานของท่านนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ รวมถึงในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน วันนี้จะมีเงินหมุนเวียนได้รับทรัพย์จับเงินก้อนและก็จะมีเงินหมุนออกอีกเช่นเดียวกัน ท่านอาจจะอยากได้โน่นได้นี่ ทำให้ท่านนั้นต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ถ้าหากว่าเราอยู่กินกันมานานก็ให้ท่านหมั่นทำบุญทำทาน เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาไว้บ้าง มิฉะนั้นจะแลดูห่างเหินกัน ให้ท่านหมั่นทำบุญทำทานไว้ นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันจนครบเจ็ดวัน ฟังแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี